สวัสดีค่ะ จะพามาชมผลงานของกรมประมงนะคะ เราอยู่กับพี่ต้นประมงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาที่ชุมชนประมงพื้นบ้านคุ้งตะโนดประมงพื้นบ้านในจุดนี้นะครับก็ได้ขึ้นทะเบียนองค์กรประมงท้องถิ่นได้ให้การสนับสนุนโดยกรมประมงนะครับ
ธนาคารปูเนี่ยค่ะ มันคืออะไรอะคะ
เป็นโครงการที่โดยชุมชนเองเนี่ยเกิดจิตสำนึกขึ้นมาในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรปูม้าในส่วนนี้ก็คือเขาจะออกทำการประมงแต่เมื่อเจอปูที่ไข่หรือไข่นอกกระดองเนี่ยเขาก็จะเอามาฝากไว้ที่ธนาคารเมื่อเขาสลัดไข่หรือว่าปล่อยไข่แล้วเอาในส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ผลจากการทำธนาคารปูตรงนี้ชาวประมงเนี่ยสามารถที่จะจับปูเนี่ยได้มากขึ้นหลังจากทำธนาคารปูม้าแล้วเนี่ยได้สัตว์น้ำที่เขาจับได้เนี่ยมากขึ้นถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบอีกชุมชนหนึ่ง
พี่ต้นคะแล้วปูตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ ไข่มันนะคะสามารถกระจายได้เยอะไหมคะ
ไข่ของปูม้าเนี่ยครับมันก็หลักแสนฟองนะครับก็ครับเป็นแสนฟองแต่นี้เอามาทำธนาคารปูแล้วก็อนุบาลเนี่ยในส่วนนี้ไม่ว่า
โอ้แสนเลยใช่ไหมคะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ต้องรอดบ้างเป็นวงจรของปูม้าต่อไป
ไม่ทราบว่าความร่วมมือของชาวบ้านเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ต้องการองค์ความรู้จากเราเพื่อจะนำเอามาพัฒนา
หนูเห็นพี่ๆชาวประมงอยู่แถวเนี้ยค่ะ พี่ต้นพาไปพูดคุยกับพี่ๆเขาหน่อยได้ไหมคะ
เชิญครับเชิญทางนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับนี่พี่สำราญนะครับ
สวัสดี หลังจากได้ทำธนาคารปูอะค่ะ จับปูได้มากขึ้นไหมคะ
อ๋อ มากครับเพราะว่าปกติได้ประมาณ สองสาม เดือนตอนนี้ก็กลายเป็น ห้าหก เดือนต่อปีครับสามารถเดือนแรกนี่ได้ประมาณ ห้าหกหมื่นบาทครับ
โอ
ผม้ ต้องขอขอบคุณทางพี่กรมประมงที่ให้การสนับสนุนในการทำธนาคารปูม้า
ก็ได้รายได้เสริม
ครับและได้สืบได้คำแนะนำจากประมง
สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมชัยสวนรักษ์นะครับอธิบดีกรมประมงครับโครงการเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งของประมงพื้นบ้าน วัตถุประสงค์ที่ทำโครงการนะครับหนึ่งนะครับเราเน้นเรื่องของรายได้ อันที่สองก็คือฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำแนวคิดหลักๆ คืออันที่หนึ่งนะครับชุมชนต้องมีแผนในการที่บริหารจัดการ ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำวัยอ่อน อย่างเช่นปูนะครับเราก็มาทำธนาคารปู โดยที่ราชการเป็นพี่เลี้ยงที่สนับสนุนโดยกรมประมงนะครับเข้าไปชุมชนละ หนึ่งแสน บาท สามารถที่จะทำเรื่องของผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อนำมาจำหน่ายส่งต่อมาอย่างร้านค้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนได้ให้จัดตั้งเรื่อง Fisherman Market และก็ Fisherman Shop เราสามารถที่จะบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำได้ สิ่งที่จะฝากพี่น้องประมงพื้นบ้านก็ดำรงกิจกรรม และก็พัฒนาในเรื่องของการสร้างอาชีพฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำหากมีข้อติดขัดประการใดกรมประมงเองก็สามารถที่จะเข้าไปให้คำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือได้ติดต่อประสานงานได้ที่สำนักงานประมงอำเภอสำนักงานประมงจังหวัดในพื้นที่ที่ท่านตั้งอยู่นะครับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยครับ